ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลปงน้อย อำเภอดอยหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยของชุมชน มีจุดเริ่มต้นมาจากการรวมตัวกันของเกษตรกรบ้านป่าลัน หมู่ที่ 5 ตำบลปงน้อย เดิมทีเกษตรกรมักประสบปัญหา ดินในพื้นที่ทำการเกษตรขาดความอุดมสมบูรณ์ ขาดความรู้ในเรื่องการจัดการดินและปุ๋ย ส่งผลให้ผลผลิตที่ได้มีปริมาณและคุณภาพต่ำ ประกอบกับต้นทุนการผลิตมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นทุกปี
ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีศูนย์ศดปชต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เป็นเกษตรกรที่ยังทำแบบว่าดั้งเดิมอะค่ะวิถีแบบดั้งเดิม ตามที่พ่อที่แม่เคยทำมาแบบว่าหว่านกล้าถอนกล้าดำนาแบบเมื่อสมัยเมื่อก่อนเลยนะคะ
ปัจจุบัน ศูนย์จัดการดินและปุ๋ยชุมชนตำบลปงน้อย มีสมาชิกทั้งสิ้นจำนวน 30 ราย โดยมีนายอานนท์สืบพายเป็นประธานศูนย์
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนของตำบลปงน้อยอำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็มีบทบาทสำคัญในการที่เป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้เรื่องการจัดการดินและปุ๋ยที่ถูกต้องให้กับเกษตรกรในชุมชน ผ่านกระบวนการการจัดการเรียนรู้และการจัดทำแปลงเรียนรู้นะครับรวมถึงการให้บริการตรวจวิเคราะห์ดิน และให้คำแนะนำการจัดการดินและปุ๋ยเบื้องต้น เพื่อให้เกษตรกรทราบปริมาณธาตุอาหารหลักในดินในพื้นที่ของตนเอง และใส่ปุ๋ยได้อย่างเหมาะสม
การดำเนินกิจกรรมของศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลปงน้อย ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มจัดตั้งเมื่อปี 2560 จนถึงปัจจุบัน
จุดเด่นของเราก็คือความเข้มแข็งความสามัคคี สมาชิกให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ คณะกรรมการมีความเป็นผู้นำที่สามารถที่จะบริหารและขับเคลื่อนกิจกรรมการดำเนินงานของศูนย์ได้
การขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ที่ผ่านมาของกลุ่มที่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็โดยอาศัยความร่วมมือของทางคณะกรรมการและก็สมาชิกทุกคนของกลุ่มนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรอำเภอดอยหลวงนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงรายนะครับ แล้วก็หน่วยงานภาคีต่างๆ ที่เข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับ
ส่วนตัวภูมิใจมากค่ะ ที่ได้ร่วมโครงการนี้ ได้องค์ความรู้ไป ใช้ในแปลงนาของตัวเอง ทำให้ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตมากขึ้น
2 ปีที่แล้ว ผลกระทบจากโควิดนะคะ เราก็สามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้ด้วย ลงไปเยอะเลยค่ะ ตั้งแต่มี ศูนย์ศดปชของเราขึ้นมาค่ะ
ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลปงน้อย ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาธุรกิจบริการดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน หรือ One Stop Service โดยได้รับการสนับสนุนปัจจัยในการดำเนินธุรกิจ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงราย จนเกิดเงินทุนหมุนเวียนภายในกลุ่ม และนำมาต่อยอดการดำเนินธุรกิจของกลุ่มมาจนถึงปัจจุบัน
แนวทางการพัฒนากลุ่มในอนาคตนะครับ ก็คือเราก็จะมีการส่งเสริมให้มีการลดต้นทุนการผลิต นะครับ ด้านการจัดการดินและปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และก็ครบวงจรนะครับ รวมทั้งเราจะได้ร่วมสร้างเครือข่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับตำบลหมู่บ้าน นะครับ เพื่อขยายผลการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับ รวมทั้งเราก็จะได้ร่วมกัน จัดหาแม่ปุ๋ยที่ มีคุณภาพนะครับ แล้วก็เพื่อแก้ไขปัญหาในการที่ปุ๋ยหายากและก็มีราคาแพงนะครับ นี่ก็เป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆของกลุ่มครับ รวมทั้งการแนวทางการพัฒนาของกลุ่มครับ สวัสดีครับ